จบการแข่งขัน สาม วันนะครับ นิวพอร์ตลาภาโรจน์กิจและภูสิทธิ์ทรัพย์อัปประไมยเป็นผู้นำร่วม ชยุทธพลกิติรัตนไพบูลย์นะครับหรือว่าสมาร์ทเป็นที่สามร่วมกับเข้มข้นลิมพสุดแล้วก็พัตเตอร์ครับณัชพลศรีนุ่น มาภูสิทธิ์ครับภูสิทธิ์ภูสิทธิ์โบกี้หลุมที่แล้วในขณะเพื่อนร่วมกวนที่เป็นผู้นำนั้นน่าจะมีโอกาสเก็บพาได้ภูสิทธิ์พัตเบอร์ดี้ครับเพื่อขึ้นเป็นผู้นำร่วมกับนิวพอร์ต เยี่ยมมากครับโอ้โหเบอร์ดี้ได้ขึ้นนำร่วมครับ ขึ้นนำร่วมแล้วครับ วรุณเอี่ยมแก้ว พิษณุโลกคนนี้ไว้ใจไม่ได้แน่นอนครับ บทจะ บทจะพัดได้นี่น่ากลัวสุดๆครับ เจ้าของฉายาพัตเตอร์ปีศาจครับวันไหนมันลงนี่มารัวๆ โอ้โหเอาครับชยุทธพลก็มาครับ สิบแปด under นำร่วมเป็นคนที่สามอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วย หน้ากรีนไปหลังกรีนที่สี่สิบหลาธงนี่อยู่สามสิบห้านับจากด้านหน้าครับ โอ้โหสุดยอด อ่าแล้วครับประสบการณ์สูง โอ้โหคนดูสนุกคนตีน่าจะตึงคนภาคน่าจะมึนครับผม คุณมาร์คภานุพงศ์นี่มั่นใจมากนะครับว่าภูสิทธิ์ แชมป์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ทั้งใน Facebook และ YouTube ไบค์อ่าเยี่ยมมากครับ ทิศทางดี อ่าแล้วครับเยี่ยมมากครับมีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันนะครับนิวพอร์ตลาภาโรจน์กิจ อ่าคนละมุมครับก็เป็น Good Approach ทั้งสามคนเลยนะครับทีนี้ ถ้าลงเป็น สิบเก้า under นะครับ นิวพอร์ตมาแล้วครับแม่รู้ครับน้ำเดียวเพราะว่าเพื่อนร่วมก๊วนนี่นำร่วมอยู่ด้วยกันนิวพอร์ตเบอร์ดี้นี้ฉีกหนีไปเป็นผู้นำแต่เพียงผู้เดียวทันที เข้มข้นพัตเบอร์ดี้ จะลุ้นเบอร์ดี้แรกของเก้าหลุมหลังนะครับ เข้มข้นลิมพสุด โอ้โหเข้มข้นทำเรื่องราวให้มันเข้มข้นหนักกว่าเดิมอีกครับมาแล้วครับสิบเจ็ด under โอ้โหชยุทธพลอ้าวชยุทธพลอ้าวสิครับแม่สมาร์ทครับ เพราะแฟร์เวย์มีซ้ายมีขวาแต่ขวาไปหน่อยตกซ้ายครับชยุทธพล แต่ถ้าตี clean มันจะ spin เยอะกว่าแฟร์เวย์ด้วยครับ นี่แม่น้องเธอคอยมาทายผลภูสิทธิ์ด้วยครับยินดีครับยินดี วันนี้ของรางวัล driver นะครับ เสื้อสองแล้วก็รางวัลของ สนามกอล์ฟที่เป็น green fee อีกสอง ขอบคุณผอ.ออสมากๆครับสำหรับ คำอวยพร โอ้โหไม่คิดว่ามาถึง ไม่คิดว่ามาถึงแต่มาได้ครับใช้ได้เลยครับ นิวพอร์ต โอ้โหต้องโดนบอล clean clean นะครับ ยืนยากด้วย เพราะข้างใต้มันอาจจะเป็นทรายอยู่นะครับนิว นิวพอร์ต แหมโอเคอยู่ครับ เอาเกือบลงหลุมครับโอ้โหชยุทธพลชนกันธงชยุทธพลมองไม่เห็นครับ ยิ้มครับโอ้โหชนกันธงไม่กระดอนลงแบบไม่น่าเชื่อครับ tap in สิบเก้า under ครับเป็นเบอร์ดี้ที่ โอ้โหสุดๆเลยครับ มันควรจะเป็นอีเกิลด้วยซ้ำชยุทธพลกิติรัตนไพบูลย์ สิงห์คลาสสิกกับร้อยคิวกอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปา มีลุ้นแชมป์สัปดาห์นี้ขออันนี้ก่อนครับถ้าลงนี่มีลุ้นแน่นอน นิวพอร์ตเป็นสิบแปด under ครับตามแต้มเดียว ตามแต้มเดียวครับ พิชยุทธสิมะอารี พิชยุทธสิมะอารี เยี่ยมมากครับ ก็เป็น นักกอล์ฟสมัครเล่นที่มีผลงานดีที่สุดแล้วครับ ชยุทธพลกิติรัตนไพบูลย์สองร้อยสี่สิบเก้าหลา โอ้โหเก่ง เก่งมากๆครับสองอ่อนได้ ในสถานการณ์แบบนี้โอ้โหมีโอกาสแชมป์เลยครับ รายการที่สองของปีนี้สองแชมป์นี่ไต้หวันทั้งคู่เขาบอกว่าเดี๋ยวไต้หวันจะแจกบ้านและที่ดิน ไบอ่าโอเคครับใช้ได้ ใช้ได้ โอ้โหภูสิทธิ์ลำบากเลยครับทีนี้
เสานี้มันมันไม่ได้ใช่ไหมครับ
โอ้โหได้ไหมได้ไหมครับ อือหือภูสิทธิ์เจอของยากครับ ยากจริงได้แค่นี้ครับภูสิทธิ์ โอ้โหช็อตสองน่าเสียดายครับ เยี่ยมมากครับอ่านิวพอร์ต นิวพอร์ตจบด้วยเบอร์ดี้สิบเก้า under เป็นผู้นำร่วมชั่วคราวครับ ไม่มีปัญหาครับจบด้วยเบอร์ดี้ แล้วเขาทำสกอร์ ยี่สิบ อันเดอร์ครับชยุทธพลกิติรัตนไพบูลย์เป็นแชมป์ไทยแลนด์โอเพ่นครั้งที่ ห้าสิบสอง ในปี สองพันยี่สิบสี่ โปรสมาร์ทครับ สุดยอดไปเลยครับ โอ้โห Shot of the day พลิกเกมต้องบอกเลยครับว่า มาจากหลุม สิบหก นี่แหละครับ โอ้โห สองชนธงชยุทธพลกิติรัตนไพบูลย์จบเป็นแชมป์ด้วยสกอร์ ยี่สิบ อันเดอร์นะครับ นิวพอร์ตเป็นที่สองเดี่ยว สิบเก้า อันเดอร์ ภูสิทธิ์ทรัพย์อประไมย สิบแปด อันเดอร์พาร์นะครับ ธัญกรครองผาจบเป็นที่สี่ร่วมกับเข้มข้นลิมพสุดนะครับอมรินทร์ไกรวิเชียน สิบห้า อันเดอร์ วรัญยูรัตนไพบูลย์กิจ เป็นคนตีดีที่สุดในวันนี้นะครับ สกอร์ เก้า อันเดอร์วันเดียวครับ จบเป็นที่เจ็ดร่วมกับวรุณเอี่ยมแก้ว สิบสี่ อันเดอร์พาร์รัชพลจันทวาราณัฐวัฒน์สุวัจนกร สิบสาม อันเดอร์